สวัสดีครับพบกับผมนิวจากรายการ iNewch นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเครื่องฟอกอากาศยี่ห้อ Levoit Core สามร้อย หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตากันนะครับแต่ว่าในประเทศอเมริกาเองเนี่ยเขาเป็น number one ในเรื่องของเครื่องฟอกอากาศเลยนะครับเราได้ทำการแปะลิงก์การซื้อขายไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นร้านค้าที่ไว้ใจได้ราคาก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ของเขาเนี่ยจะใช้เป็นโทนสีขาวนะครับให้มันดูสว่างตานะครับแล้วก็ที่สำคัญมันดูเรียบหรูดีนะครับในเรื่องของขนาดนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาไปตั้งในห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องครัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะเอาไปใช้เนี่ยไม่ว่าจะวางข้างๆโต๊ะหรือแม้แต่วางใต้โต๊ะก็สามารถทำได้เพราะว่าความสูงของเขาเนี่ยมันไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับใช้รูปทรงแบบเล็กกระทัดรัดอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเหมาะกับห้องที่มีขนาดประมาณ สี่สิบ ตารางเมตรกินไฟอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์คุณจะเปิดทั้งวันทั้งคืนเนี่ยก็รองรับก็สามารถใช้งานได้เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคเต็มๆกันเลยดีกว่าครับในเรื่องของรูปทรงภายนอกนะครับเมื่อเราแกะออกมาจากกล่องแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการคว่ำตัวเครื่องให้มันลงพื้นแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเปิดในส่วนของด้านล่างของตัวเครื่องออกมาแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีการแถมฟิลเตอร์หรือว่าไส้กรองอากาศมาจำนวนหนึ่งชุดนะครับก็คือสีขาวแบบนี้เลยนะครับคุณสมบัติที่ไม่เหมือนกับอีกสองสีที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับแถมมาหนึ่งชุดถ้าหากว่าใครอยากจะซื้อแยกเป็นอะไรก็สามารถทำได้เลยซึ่งในชุดของเขาเองเนี่ยตอนแรกเราจะต้องเอาพลาสติกที่มันครอบคลุมเนี่ยออกไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดเครื่องเลยเนี่ยเครื่องมันก็ไม่สามารถจะทำงานได้นะครับเพราะว่าพลาสติกเนี่ยมันไปอุดรูระบายอากาศอยู่นั่นเองวิธีการใส่ไส้กรองเนี่ยไม่ยากเลยนะครับถ้าเราเปิดฝาออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราสังเกตดีๆครับตรงนี้ฮะที่มันจะเป็นที่จับนะครับบุ๋มเว้าเข้าไปด้านนี้เองจะต้องอยู่ด้านนอกสุดของตัวเครื่องซึ่งอีกด้านหนึ่งมันก็จะเป็นกลวงๆโบโบเข้าไปแบบนี้เลยวิธีใส่ให้ถูกต้องเป็นแบบนี้ครับเราก็เพียงแค่เสียบหรือว่าวางลงไปง่ายๆให้มันตรงช่องแบบนี้มันจะไม่มีการล็อกนะครับจริงๆแล้วมันก็สามารถหมุนได้แบบนี้เลยแล้วเราก็เอาฝาของเขาเนี่ยมาปิดไว้แบบนี้อ่าหมุนเข้าไปเพื่อที่จะล็อกนะครับเช็คก่อนนะครับว่าล็อกแน่นเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้ทำการกลับตัวเครื่องมาด้านบนเนี่ยมันจะมีหน้าจอหน้าปัดการแสดงผลนะครับแล้วก็ที่สำคัญจะมีปุ่มการสั่งงานอยู่เยอะแยะมากมายนี่พามาดูตรงนี้ครับเราจะเริ่มที่ในส่วนของด้านบนสุดของตัวหน้าปัดของเขานะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีขีดหนึ่ง สอง สามตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกที่จะปรับความแรงของพัดลมได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นโหมดเงียบหรือว่าโหมดตอนกลางคืนเนี่ยจะมีความดังอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เดซิเบลนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเปิดเป็นพัดลมเบอร์สามหรือว่าเบอร์แรงสุดเนี่ยจะดังอยู่ที่ สี่สิบแปด เดซิเบลในส่วนตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นการวัดค่าที่ห่างจากตัวเครื่องประมาณสักหนึ่งเมตรจากการใช้งานแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเบอร์หนึ่งหรือว่าเบอร์ที่เงียบที่สุดเป็นโหมดกลางคืนเนี่ยคงอาจจะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยหรอกเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะกรองอากาศจริงๆเนี่ยเราก็ควรจะเปิดให้มันแบบแรงสุดให้มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเลยเราจะได้ยินเสียงของพัดลมค่อนข้างจะดังดังในที่นี้คือถ้าเกิดว่าเราเปิดหนังดูพอมาถึงเนื้อเรื่องที่มันแบบว่า เศร้าๆหน่อยหรือว่าเสียงเงียบๆเนี่ยเสียงพัดลมที่มาจากเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันจะดังตีขึ้นมาเลยคล้ายๆกับเราเปิดพัดลมตั้งโต๊ะหรือว่าพัดลมตั้งพื้นถ้าเกิดว่าเราจะเปิดเบอร์แรงสุดก็ทำใจไว้นิดนึงแล้วกันนะครับว่ามันจะมีเสียงรบกวนประมาณนี้นะครับไปต่อกันที่ด้านในของตัวเครื่องฟอกอากาศนะครับมันจะมีมอเตอร์ขนาดใหญ่เนี่ยอยู่ด้านในตรงกลางเครื่องนะครับซึ่งรอบการหมุนพัดลมของเขาเนี่ยจะสร้างอากาศที่มันหมุนวนเป็นไซโคลนนะครับเพื่อที่จะเป่าออกมาด้านบนตรงนี้เองเนี่ยเขาทำเพื่อให้แรงลมที่พัดออกมาจากตัวเครื่องเนี่ยมันแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้การดูดอากาศเข้าไปทางรูด้านล่างเนี่ยมันดูดได้แรงกว่าปกติด้วยซึ่งเราสามารถทดสอบได้ง่ายๆก็คือเราอาจจะลองเอาควันอะไรสักอย่างนะครับไปอยู่ใกล้ๆกับตัวเครื่องเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีการแบบดูดเข้าไปทั้งหมดทั้งมวลของกลุ่มควันตรงนั้นเลยนะครับแน่นอนว่าหากใครจำเป็นจะต้องทำอาหารในบ้านที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ว่าเป็นห้องแอร์หรือว่าการระบายอากาศไม่ค่อยดีเนี่ยก็สามารถใช้ตัวเครื่องฟอกอากาศเนี่ยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับซึ่งจากการใช้งานนะครับหากเราทำอาหารในบ้านนะครับเราจะต้องใช้เวลาเนี่ยประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าโหมันทำไมนานจังเลยแต่ระยะเวลาตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดของตัวเครื่องนะครับอย่างที่เห็นน่ะตอนนี้เราอยู่กับเครื่องที่มีไซส์แค่นี้เพราะฉะนั้นมันต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งและถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ว่าฟอกอากาศแล้วมันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เครื่องมือนะครับที่เป็นเครื่องวัด พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในด้านของการวัดประสิทธิภาพตัวเลขที่มันแสดงผลณขณะที่เราทำอาหารเนี่ยมันพุ่งไปเป็นร้อยเลยนะครับซึ่งณตอนนั้นเนี่ยอากาศในบ้านมันเริ่มแย่แล้วมันเริ่มไม่ดีแล้วมันผิดปกติกับอากาศทั่วๆไปพอเราเปิดเครื่องฟอกอากาศแรงๆนะครับให้เรารอตัวเลขมันก็ค่อยๆลดลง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 จนถึงเวลาที่ดีที่สุดเนี่ยมันจะกลับมาเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงก่อนที่เราจะทำอาหารซึ่งเท่ากับว่าเครื่องฟอกอากาศตัวนี้สามารถช่วยในเรื่องของการทำให้อากาศมันดีขึ้นได้จริงๆครับและถ้าหากว่าใครนะครับจำเป็นจะต้องออกไปนอกบ้านไม่ว่าจะเป็นออกไปทำงานออกไปเดินห้างออกไปเที่ยวเล่นอะไรประมาณนี้หน้าปัดของเขาเนี่ยรองรับในการตั้งเวลาในการทำงานด้วยนะครับซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่ สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง หก ชั่วโมง และก็ แปด ชั่วโมงนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราไม่อยากจะเปิดเครื่องนี้ไว้แบบทั้งวันทั้งคืนอยากจะให้มันมีการพักการใช้พลังงานบ้างเนี่ยก็สามารถตั้งเวลาตรงนี้ได้นะครับอย่างสมมุติว่าผมเนี่ยจะออกไปเดินเล่นสัก สี่ ชั่วโมงเงี้ยก็อาจจะตั้งเวลาให้มันทำงานสัก สอง ชั่วโมงแล้วก็ให้มันปิดเครื่องไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอากาศมันดีขึ้นแล้วไงก็ไม่ต้องฟอกแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วจะได้ไม่เปลืองค่าไฟด้วยแต่ว่ามันมีเรื่องนึงนะครับที่ผมก็คงจะคาดหวังเอาไว้นะครับว่าการตั้งเวลาการทำงานของเครื่องเนี่ยตอนแรกผมนึกว่ามันจะมีการตั้งให้มันเป็นลูปด้วยเช่นให้ตัวเครื่องเนี่ยทำงานทุกๆสองชั่วโมงทำงานทุกๆสี่ชั่วโมงทำงานทุกๆหกชั่วโมงอะอะไรก็ว่ากันไปให้มันวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าการทำงานของเครื่องนี้เนี่ยมันเป็นการตั้งเพื่อให้เครื่องมันปิดการทำงานไปเลยนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราอยากจะเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเราก็จำเป็นจะต้องไปกดปุ่ม power ซึ่งมันก็เป็นการทำงานที่แบบมันเหมือนเมนวลจนเกินไปอ่ะด้านบนหน้าปัดนะครับจะมีไอคอนอันหนึ่งที่น่าจะเป็นตัวช่วยสำคัญสำคัญนะครับจะทำให้เรารู้ได้ว่าเราควรจะเปลี่ยนไส้กรองอากาศเมื่อไหร่ มันจะเป็นไอคอนที่เป็นรูปไส้กรองเลยครับคือคล้ายๆแบบว่าเป็นถังขยะกลมๆอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่ามีไฟติดขึ้นตรงไอคอนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเราจะต้องทำการเปลี่ยนไส้ด้านในแล้วนะครับก็คือซื้ออะไรมาเปลี่ยนเสียบเข้าไป และอันเก่าก็เอาไปทิ้งนะครับหลายๆคนอยากจะประหยัดนะครับก็อาจจะเอาไปเป่าลมหรือว่าเอาไปทำความสะอาดอะไรประมาณนี้มันก็ยืดอายุได้ประมาณนึงแหละแต่แนะนำนะครับว่าเปลี่ยนอันใหม่ดีกว่าเพราะว่าฝุ่นเอยละอองเอยหรือว่าพวกเศษอะไรต่างๆนานาเนี่ยพอมันไปติดอยู่ที่ตัวฟิลเตอร์แล้วมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการกรองอากาศเนี่ยมันลดน้อยลงได้นั่นเองครับไส้กรองหนึ่งชุดนะครับจะมีระยะเวลาการใช้งานอยู่ที่ หกถึงแปด เดือนไส้กรองที่แถมมามันจะเป็นสีขาวสะอาดตามากแต่พอเราใช้ไปสักพักหนึ่งมันจะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเทาเป็นสีดำอะไรก็ว่าไปนะครับจากการที่ผมได้ทดลองการใช้งานนะครับขนาดว่าผมแค่เปิดอาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับตัวไส้กรองเนี่ยก็เริ่มที่จะเห็นเป็นเศษฝุ่นต่างๆนะครับเศษเล็กๆน้อยๆที่มันแบบมาติดบางครั้งยังเจอเป็นแบบแมลงเป็นยุงเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับตัวนี้เองเนี่ยสามารถจะครอบคลุมฝุ่นต่างๆได้นะครับละอองรวมไปถึงพวกควันต่างๆนานาหรือว่าพวกเกสรดอกไม้สปอร์ของเชื้อราขนสัตว์อะไรก็ว่ากันไปนะครับสามารถที่จะช่วยในการลดเชื้อโรคในอากาศที่มีขนาด ศูนย์จุดสาม ไมครอนได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วๆไปหรือว่าบ้านเรือนทั่วๆไปเลยไส้กรองของเขาเนี่ยจะมีด้วยกันสามชั้นนะครับโดยที่แบ่งออกเป็นง่ายๆก็คือชั้นด้านนอกสุดเนี่ยมันจะเหมือนเป็นตะข่ายเป็นมุ้งลวดนะครับที่ขนาดเนี่ยมันก็จะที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 หน่อยไม่ได้แบบห่างเหมือนมุ้งลวดตามบ้านนะครับและด้านในเนี่ยมันก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับที่แบ่งเป็นซี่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 นะครับซึ่งในส่วนของสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นพวกคาร์บอนนะครับที่เขาใช้ในการกรองเม็ดฝุ่นที่มีขนาดเล็กมากๆที่สายตาของเรามันก็คงจะไม่เห็นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่สีต่อไปนะครับซึ่งสีเหลืองเนี่ยวัตถุประสงค์ของมันคือการใช้เพื่อสลายสารก่อภูมิแพ้ครับคือหากว่าใครนะครับมีการเลี้ยงสัตว์ในบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวเป็นสัตว์ที่มีขนอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันนะครับรวมถึงใช้ในการดักจับกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆได้ด้วยโดยเฉพาะพวกกลิ่นอาหารกลิ่นควันบุหรี่อะไรก็ว่ากันไปตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงในบ้านมากที่สุดเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าหากว่าใครไม่ได้เลี้ยงสัตว์นะครับก็ไปดูกันที่ฟิลเตอร์อันสุดท้ายนะครับอันนี้คือฟิลเตอร์ที่เป็นสีเขียวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่อยู่ในเมืองมากๆนะครับหรือว่าอยู่ใกล้ในพื้นที่ที่มีการจราจรแออัดหรือว่าอยู่ใกล้กับบริเวณที่เป็นโรงงานสายการผลิตต่างๆนานาเนี่ยมันจะมีสารที่เป็นอันตรายเป็นมลพิษต่างๆนานาเนี่ยน่าจะเหมาะกับฟิลเตอร์นี้มากที่สุดนะครับคือวัตถุประสงค์ของมันเนี่ยใช้ในการกำจัดมลพิษโดยเฉพาะเลยครับช่วยในการดูดซับและย่อยสลายสารพิษในอากาศเช่นพวกสารประกอบอินทรีย์นะครับควันไฟป่ารวมไปถึงกลิ่นควันบุหรี่แล้วก็ไอเสียจากรถยนต์ด้วยใครที่บ้านใกล้เรือนเคียงกับพวกแยกจราจรใหญ่ๆที่มีรถเยอะๆมันก็จะมีฝุ่นละอองในอากาศที่เป็นมลพิษจัดๆเนี่ยตัวนี้น่าซื้อไปใช้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เนี่ยมันก็จะมี option ให้เลือกในหน้าสั่งซื้อด้วยนั่นเองนะครับนี่คือฟิลเตอร์ทั้งหมดนะครับที่เขามีมาให้ใช้กับเครื่องฟอกอากาศยี่ห้อ Levoit รุ่น Core สามร้อย นั่นเองนะครับหากใครมองว่าวัตถุประสงค์ที่เราจะต้องเอาไป ใช้งานเนี่ยมันเป็นประมาณไหนเลือกซื้อจากรายละเอียดที่ผมบอกไปได้เลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาในตอนต้นเนี่ยมันก็จะมีข้อดีมันก็จะมีวัตถุประสงค์ที่น่าจะเหมาะกับใครหลายๆคนนะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อสังเกตในหลายๆหัวข้อนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันว่ามีตรงไหนที่จะต้องน่าตั้งคำถามกันบ้างนะครับเรื่องแรกก็คือตัวเครื่องอันนี้เนี่ยมันจะไม่มีการแสดงผลในเรื่องของตัวเลขฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับรวมถึงในเรื่องของอุณหภูมิความชื้นในอากาศในส่วนตรงนี้เองเราไม่สามารถรู้ได้ไม่สามารถที่จะแสดงผลออกมาได้นะครับหากว่าใครอยากจะรู้ว่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในบ้านในห้องนอนของเราเนี่ยมันลดลงหรือเปล่าจากการใช้งานเครื่องเครื่องนี้เนี่ยเราก็จะต้องไปซื้อพวกเครื่องวัดออกมาโดยเฉพาะเนี่ยราคาเนี่ยก็จะมีการขายอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ดร้อย บาทซึ่งในส่วนตรงนี้เองอาจจะเป็นข้อจำกัดเรื่องหนึ่งก่อนจะปิดคลิปนี้ไปนะครับเรามาพูดถึงเรื่องการรับประกันตัวเครื่องกันหน่อยดีกว่านะครับถึงแม้ว่าตัวกล่องเนี่ยจะมีการเขียนว่า warranty แบบหนึ่งปีแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยถ้าหากว่าคุณซื้อกับร้านที่ผมได้บอกรายละเอียดเอาไว้เนี่ยการรับประกันจะถูกเปลี่ยนเป็นสองปีเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานที่อาจจะเจอปัญหาเรื่องของการแสดงผลหน้าจอปุ่มกดมันกดไม่ติดนะครับมอเตอร์ไม่หมุนมอเตอร์ทำงานไม่ค่อยเสถียรเนี่ยหรือไฟไม่เข้าในส่วนตรงนี้เองจะอยู่ในการรับประกันตัวเครื่องของเขาด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่าคุณจะต้องซื้อผ่านตัวแทนที่มีรายละเอียดการรับประกันเหมือนที่ผมบอกเท่านั้นบางร้านเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีการประกันใจกี่วันอะไรก็ว่ากันไปเพราะว่าอาจจะไม่ได้เป็นสินค้าที่มาจากศูนย์ไทยแท้ๆนั่นเองนะครับหากใครที่จะเลือกซื้อเลือกหานะครับหรือว่าอยากจะรู้รายละเอียดเนี่ยสามารถอ่านได้เลยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเอาไว้เลยว่าไปซื้อที่ไหนบ้างราคาเท่าไหร่นะครับออปชันในแต่ละอย่างเนี่ยมันสามารถเพิ่มแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนเอาไว้นะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอ่ะเอาเป็นว่าจากการใช้งานเบื้องต้นนะครับราคาประมาณนี้นะครับสามารถที่จะช่วยในการฟอกอากาศได้ดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งเราก็ได้ทดสอบมาให้ดูแบบคร่าวๆเอาเป็นว่าประมาณนี้หากใครที่มีคำถามสงสัยในส่วนใดสามารถที่จะคอมเมนต์พิมพ์เข้ามาถามได้เลยนะครับในคลิปวิดีโอวิดีโอนี้นั่นแหละแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจแบบเนี้ยโอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและก็เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ